สีเขียวสัญลักษณ์ของความปลอดภัยและสุขภาพ ตอนนี้มาอยู่บนเครื่องพิมพ์ฉลากยาของคุณแล้ว และนี่คือเครื่องพิมพ์ฉลากยา EasyPrint สีเขียว ที่ไม่ได้มีดีแค่พิมพ์ฉลาก แต่เขาจะช่วยให้มุมจ่ายยาของคุณดูสดใส และบอกได้ทันทีว่าคลินิกนี้ใส่ใจสุขภาพและความปลอดภัยของคนไข้ เครื่องพิมพ์ฉลากยานี้พิมพ์ด้วยระบบความร้อนที่ไม่ต้องใช้หมึก และคุณจะไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนริบบอนอีก หัวพิมพ์นำเข้าจากญี่ปุ่น พิมพ์คมชัดมาพร้อมกับโหมด Zero Waste ที่จะช่วยดึงกระดาษแผ่นแรกกลับอัตโนมัติ เครื่องพิมพ์ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และที่สำคัญเรามีฉลากยามาพร้อมใช้งานได้ทันที ทุกม้วนเป็น บี พี เอ Free ปลอดภัย มั่นใจได้เลย แม้จะใช้กับเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุ ฉลากยา EasyPrint ของเราเคลือบหนาถึง สาม ชั้น กาวติดแน่น หนึ่ง ม้วนมี ห้าร้อย ดวง มีขนาดให้เลือกถึง สอง แบบ คือ แปดสิบคูณห้าสิบ มิลลิเมตร มีแบบพื้นขาวพิมพ์ดำ พื้นขาวพิมพ์น้ำเงิน และพิมพ์ดำกรอบเขียวกรอบน้ำเงิน และมีขนาด แปดสิบคูณหกสิบ มิลลิเมตร พื้นขาวพิมพ์ดำ แล้วเรายังมีของแถมฟรี เทมเพลตฉลากยา เก้า ภาษา ครบจบให้กับคลินิกของคุณเลย คุ้มค่าสุดๆค่ะ เพราะฉลากยาที่ดีไม่ใช่แค่คมชัด แต่ต้องปลอดภัยด้วย EasyPrint ES เก้าเก้าสองศูนย์ สีเขียว ลูกเล่นใหม่ เติมสไตล์เพิ่มความมั่นใจให้กับคลินิกของคุณ หากสนใจทดลองสินค้า สามารถเข้ามาทดลองได้ที่พิกัดสังคมสงเคราะห์ สิบสี่ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น และเรายังมีทีม support คอยสอนการใช้งานทุกวัน ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะคะ